สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ เราระลึกถึงนักบุญอันดรู ดงลักษ์พระสงฆ์และเพื่อนมรณสักขี ผมได้เห็นภาพที่ คนเกาหลีนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือแก๊งสแกมเมอร์แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ที่ถูกทรมานอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ได้ สนธิกำลังกันไปช่วยเหลือของประเทศเกาหลี ให้หลุดพ้นจากการทุกข์ทรมานนะครับ เห็นถึงความรักใน คนในชาติของตนเอง เห็นถึงความจริงจังจริงใจ ไม่กลัวเกรง ใครๆในการ บุกทลายแก๊งสแกมเมอร์ที่ประเทศกัมพูชา ของชาวเกาหลีแล้วก็ขอชื่นชมนะครับ เช่นเดียวกันชีวิตนะครับ ความจริงจังต่อชีวิตของตนเอง ส่งผล ทำให้ วิญญาณของตนเองเข้าสู่สวงสวรรค์ได้ วันนี้มี3ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือคนเกาหลี และ นักบุญชาวเกาหลีนี้นะครับที่จริงจังจริงใจต่อความเชื่อที่ตนเองและเพื่อนมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมที่จะเป็นมรณสักขี ไม่กลัวความตาย รู้จักที่จะ จริงจังกับตนเองเพื่อเข้าสู่ชีวิตนิรันดร บุคคลที่สองนะครับก็คือดาเนียลและเพื่อนอีก3คน ที่ยอมที่จะไม่กินของเสวยจากกษัตริย์ เพื่อว่า ตนเองจะได้รู้ถึงความบังคับตนเองทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณได้ ให้มีความเชื่อมั่นคงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เริ่มจากสามารถบังคับจิตใจตนเองได้ เหมือนที่นักบุญชาวเกาหลีบังคับจิตใจ ไม่ละทิ้งความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า บุคคลที่3ก็คือหญิงม่ายที่มอบเงิน2เหรียญให้กับคนยากจนทำทานให้กับคนยากจน นี่คือ3ตัวอย่างของบุคคลที่เข้มงวดกับตนเอง รู้คิดรู้พูดรู้ทำและออกไปช่วยเหลือสังคม อย่างไม่มีเงื่อนไขและไม่ได้คาดหวังสิ่งใดๆ นี่คือบุคคลที่มีความเชื่อความวางใจ ความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ